คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม และเด็กอายุสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำข้าเตือนแล้วนะ เอาล่ะสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับแล้ววันนี้อยู่กันในช่องกูว่าแล้วมันต้องก๊อปนะกับเกมของ มาดามเนสทินี่เมกาเวนะกับ ค่ายเกมของ แพล มัลติเพลย์ เดี๋ยวมาดูกันว่า มันจะ ได้เท่าไหร่ แต่ max win เกมนี้เนี่ยมันอยู่ที่ ห้าพัน เท่านั่นเอง กับ bet หนึ่งจุดสองศูนย์ bet หนึ่งจุดสองศูนย์ นี่ก็ประมาณ ถ้า คือจริงๆแล้วเนี่ย คือมันก็จะค่อนข้างที่จะพบกับ bet ต่ำๆ ซึ่งมันทำให้โอกาส ที่เราจะเพิ่ม bet เต็มสูงแล้วโอกาสที่มันจะเจอ อ้าวเรียบร้อยเอง เรียบร้อยเอง max win แล้วเรียบร้อย max win ห้าพันเท่า ไปคำนวณกับรายเดิมพัน หนึ่งจุดสองศูนย์ เท่ากับ หกพัน ไม่เอง มาดามเนสชินี่เมกาเว มาให้พวกเองรับชมกันนะ ก็เป็นแบบที่ค่อนข้างที่จะ เท่านี้ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ max win ของเกมนี้มาดามเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน เท่า เธอจำไม่ผิดแล้วเอง ห้าพัน เท่า ก็ โอนศูนย์จุดสี่ศูนย์ก็เท่ากับ สองพัน เพราะฉะนั้น คำนวณแล้ว ต้องเป็น จบทั้งหมดเนี่ย สองหมื่น โอเค แล้วก็รอบนี้เนี่ยได้ สิบสองคูณยี่สิบห้า แล้วก็ จะมาดูว่าจะเจอช็อตสวยๆยังไงบ้าง แต่ตอนนี้เนี่ย เล่าไม่ไหวเลยเอง ดูทรงแล้ว ใครเห็นก็ ว่าเจ๊งอ่ะเอง เพราะว่าถ้าได้แบบนี้เนี่ยไม่ได้ น่าตื่นเต้นอะไรเลย เพราะว่าถึงจะได้ ตัวคูณสูง ได้ free spin เยอะ แต่ถ้ารายจ่ายไม่จ่ายเลยก็ เจ๊งเอง แต่ ข้าว่าไม่น่าจะเจ๊ง อ้าวเรียบร้อยเอง มาละฟรีในฟรี อ่า รอบนี้ก็จะมาดูกันว่าจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่ จะได้บวกเพิ่มอีกเท่าไหร่ อ้าวยี่สิบห้าแล้วก็สิบสอง free spin มาก็ เกมนี้เนี่ยมาดามเนี่ยก็จะถ้าได้ฟรีในฟรีเนี่ยก็จะ บวก free spin ไปอีกแล้วก็จะบวกต่อคูณเข้าไปอีกได้เอง อ่าเรียบร้อยแต่ค่อนข้างที่จะเสียดายนะสำหรับ bet นี้เนี่ย มันถูกมากจนทำให้เป็นภาระในการคำนวณรายจ่ายก็คือ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ เอาไปคูณ ห้าพัน เท่าก็ได้แค่ สองพัน ซึ่งมันเป็นโอกาสที่จะ น่าเสียดายมากๆนั่นเอง ก็คลิปนี้ก็จะเป็น ทยอยหาช็อตที่สวยที่สุดเอามาให้พวกเองได้รับชมกัน อ่า โอเค เหลืออยู่ประมาณสิบ free spin อ้าวได้ฟรีในฟรีอีกแล้วเอง แต่รอบนี้จะบวกเท่าไหร่แต่ถึงยังไงก็ ไม่เป็นอยู่ที่ สองพันเหมือนเดิมเอง ก็ค่อนข้างที่จะเสียดายมาก นะ อ้าวคูณที่ห้าอีกแล้วเองว้าว สิบ คูณยี่ห้า แต่ถ้าดูทรงแล้วน่าจะใช้ไม่หมดนะ ถ้าจะใช้ไม่หมดเอง อีกไหม ท้ายแล้วก็ ถ้า max win มาก็ใช้ free spin ไล่หมดดีเองมันก็จะตัดจบเลยส่วนใหญ่ ถ้า max win ขอเออ ถ้า แฟรมติเพลย์เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้หมดเลย โอ้โห กว่าจะถึง สองพัน ไม่เองนะ เดี๋ยวเรามาดู ช็อต เรียกได้ว่าเป็นช็อตที่ เป็นเกมที่ไม่ค่อย ได้เห็น max win กับเกมนี้นะเขาว่า นี่จะเป็นตัวอะไรทำ combo กันแน่อ่าแล้วเรียบร้อยเองตอนนี้คูณเจ็ดสิบแล้วนะ คูณเจ็ดคูณเจ็ดสิบแล้วก็จะมาบวกกับฟรีในฟรีอีกนะตอนนี้ เท่าไหร่โอ้ยี่ห้าโอ้เจมน่าจะบ้ากว่าเอง สิบสองคูณยี่ห้า ตอนนี้ ตอนนี้คูณมัน คูณมันแบบ เก้าสิบห้าแล้วนั่นเอง กับตอนนี้เนี่ยยี่สิบกว่า free spin ที่เหลือ เออ fail ไม่ได้ด้วย แล้วก็ไพ่ยิปซีไม่ได้ได้สิบได้โอเค เนี่ยเองมันจะ max win เล่าเอง เนี่ยด้วยความที่น่าจะ โอ้เสียดายช็อตนี้มากเอง เรียบร้อย จะ max win ละ เก็บแต่ใจเดียวเอง โอ้ ข้าเสียดายช็อตนี้มากเลยอ้าวฟรีในฟรี เนี่ยเองมันร่ำอีกแค่สี่สิบสาม ถ้ามีสี่สิบสามก็ max win แล้วนะเองแต่ทำไมได้ฟรีในฟรีมารัวๆเลยตอนนี้ เออ อันนี้ถ้าก็แปลกใจกับเกมตอนนี้คูณร้อยยี่สิบแล้ว ที่จริง ที่จริงลงมามันก็จบเรื่องเรื่องแล้วนะเอง ไม่มีอะไรเลย ตอนนี้ โหนึกว่าจะฟรีในฟรี อุ้ยข้าเสียดายว่ะเองว้าวเอง เองดู เองดูเป็นทำกับข้า